สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ 8 ปีลุงตู่มีคนบ่นว่านานไป ไม่ธรรมดานะ ถ้ามองว่าลุงตู่เป็นนายกเผด็จการทหารเบ็ดเสร็จ และบริหารประเทศนานถึง 8 ปี ประเทศไทยมันต้องมีอะไรบกพร่องสักอย่างแน่นอน โลกยุคใหม่ ประชาชนสามารถแสดงออกผ่านโซเชียลแทบจะไร้ขีดจำกัด การมีผู้นำเผด็จการอยู่ในอำนาจ และใช้อำนาจอย่างเผด็จการนั้นต่อเนื่องยาวนาน เป็นอะไรที่ขัดแย้งอย่างสิ้นเชิง เผด็จการแทบจะไม่มีที่ยืนในโลกเช่นกรณีรัฐบาลทหารเมียนมาเป็นต้น นักวิชาการน่าจะศึกษาทำวิจัยว่า รัฐบาลประยุทธ์สามารถอยู่ในโลกที่คนรุ่นใหม่บอกว่า เสรีภาพคือชีวิตมาได้อย่างไง มีความผิดปกติในความเป็นเผด็จการ หรือเพราะประชาธิปไตยผิดพลาดกันแน่ ฝ่ายซ้ายอ่อนแอหรือฝ่ายขวามีพลังมากกว่า มองในแง่ของสถานการณ์โลกถือว่ามีความผิดปกติที่ต้องค้นหา เพราะความจริงแล้ว ซ้ายขวาเป็นเรื่องของความรู้สึกของคนบางกลุ่ม ที่เอาอดีตของตัวเองมาตัดสินเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แม้กระทั่งเผด็จการและประชาธิปไตยก็ยังผิดฝาผิดตัว เผด็จการเทียมประชาธิปไตยปลอม นี่คือความจริงที่การเมืองไทยเป็นอยู่ ก็ตามที่รับรู้กัน ฝ่ายรัฐบาลถูกมองว่าเป็นพวกเผด็จการสืบทอดอำนาจ ส่วนฝ่ายค้านยกยอตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย อ้างว่าทำเพื่อประชาชน แต่กลับมีพฤติกรรมฝักใฝ่เผด็จการ เช่นกรณีพรรคเพื่อไทยเสนอแก้กฎหมายพรรคการเมือง ให้บุคคลภายนอกแทรกแซงพรรคได้ หลับตาก็อ่านออกว่ากฎหมายนี้เขียนเพื่อทักษิณ และมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหน ก็แค่เปิดทางให้เจ้าของพรรคเข้ามาคุมพรรคอย่างถูกกฎหมาย ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเลย มีประเด็นร้อนที่ต้องพูดถึงเมื่อวานนี้ 22 กุมภาพันธ์ ช่อพรรณิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าเข้าร่วมงานเสวนาไทย Politics Update Poll Players Protects ของสถาบันศึกษาความมั่นคงและนานาชาติ ISIS คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยในปัจจุบัน โดยเฉพาะการเลือกตั้งทั่วไป และการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ ช่อบอกว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจไม่ลอยลำเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อได้ง่ายดายในการเลือกตั้งครั้งหน้านัก ประยุทธ์บริหารประเทศมานานมากและนานเกินไปแล้ว ประยุทธ์บริหารประเทศมา 8 ปีแล้วเป็นการบริหารประเทศมาผิดทาง ทำให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในส่วนต่างๆมากมายและมีการบิดกฎหมายต่างๆเพื่อสนับสนุนรัฐบาลประยุทธ์ นี่เป็นเหตุผลให้คนเรียกร้องการเลือกตั้งกันมากขึ้น การเลือกตั้งครั้งหน้าพลเอกประยุทธ์น่าจะจบไม่สวยนักหากดูตามการแบ่งเขตใหม่กรุงเทพมหานครมีถึง 33 เขต หมายความว่าใครสามารถครองพื้นที่กทมได้ก็จะได้เก้าอี้สสไปได้จำนวนมากพอสมควรซึ่งพรรคพลังประชารัฐไม่น่าจะสามารถครองพื้นที่กรุงเทพมหานครได้มาก หากมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ใครชนะไปก็มีโอกาสสร้างโมเมนตัมส่งต่อให้ได้เก้าอี้สสในกทมด้วย ซึ่งคราวนี้ก็เชื่อว่าผู้สมัครจากฟากประชาธิปไตยจะชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากทมช่อพูดถูกว่ากันตามฟอร์มขณะนี้ชัชชาติมาแรง แต่เลือกตั้งสส อาจไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ช่อน่าจะเกิดทันปี 2547 เป็นปีที่อภิรักษ์โกษโยธินจากประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่ากทม ในขณะนั้นพื้นที่เลือกตั้งในกทมเป็นของพรรคไทยรักไทย เพราะการเลือกตั้งสสปี 2544 ประชาธิปัตย์แทบจะสูญพันธุ์ไปจากกทม ได้มา 8 คนจาก 37 เขตที่เหลือเป็นของไทยรักไทย กลับกันหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรชนะการเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่ากทมปี 2552 ในขณะที่การเลือกตั้งสสปี 2550 ประชาธิปัตย์กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในกทมกวาดเก้าอี้สสไป 27 ที่นั่งเหลือให้พรรคพลังประชาชน 9 ที่นั่งเท่านั้น ช่วงเวลานั้นประชาธิปัตย์ชนะทั้งสนามเล็กสนามใหญ่ ฉะนั้นยังสรุปอะไรไม่ได้ครับ มันก็คล้ายกับกรณีคณะก้าวหน้าแพ้การเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลอย่างราบคาบ ขณะเดียวกันก็แพ้เลือกตั้งซ่อมสสทุกเขตในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าแพ้ทุกสนามเลือกตั้ง แต่พรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้ายังหลงตัวคุยโม้โอ้อวดอยู่ตลอดว่าได้รับความนิยมจากประชาชนสูงกว่าใคร มิหนำซ้ำยังพยายามยัดเยียดความเชื่อให้มวลชนว่าแพ้เพราะอำนาจรัฐ ก็น่าเห็นใจครับเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยแต่ดันปล่อยให้เผด็จการครองประเทศนานถึง 8 ปีแถมยังทุจริตคอร์รัปชันมากมาย หากพูดในจิตสำนึกประชาธิปไตยจริงๆน่าจะเอาปี๊บมาคลุมหัว ประชาธิปไตยภาษาอะไรกันถึงถูกเผด็จการขี่คอยาวนานขนาดนั้น นี่มันโลกยุคไหนแล้วมันเป็นไปได้จริงๆหรือเว้นเสียแต่ว่าเป็นอุปทานหมู่อวยพวกตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยมองฝั่งตรงข้ามเป็นเผด็จการแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น และประชาชนจำนวนมากก็ไม่ได้มองว่ารัฐบาลเป็นเผด็จการแต่ฝ่ายค้านต่างหากที่ถูกมองว่าเป็นสมุนคนโกงที่มีคำพิพากษาศาลหลายศาลยืนยัน ไม่ได้มโนเอาเอง อีกความเชื่อที่น่ากลัวของช่อคือการบอกว่าการยุบพรรคอนาคตใหม่เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของฝ่ายสนับสนุนประยุทธ์ ขอตั้งคำถามตัวโตๆฝ่ายสนับสนุนประยุทธ์ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ พรรคการเมืองกู้เงินหัวหน้าพรรคผิดกฎหมาย จะให้ศาลตัดสินว่าถูกครับนายใช่ครับท่านอย่างนั้นหรือ ประเด็นนี้มีความเป็นสากลครับ บทวิเคราะห์การตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่จากมุมมองทางรัฐศาสตร์ตอนสุดท้ายของอาจารย์ชัยยันชัยพรตอนหนึ่งระบุไว้ว่า ถ้ากฎหมายไทยมีช่องโหว่ทำให้ต้องตีความว่าพรรคการเมืองสามารถกู้เงินหัวหน้าพรรคได้เป็นจำนวนไม่จำกัด ก็ต้องมีการแก้ไขอุดช่องโหว่เหมือนในกรณีพรรคแรงงานในสหราชอาณาจักรกู้เงินจากปัจเจกบุคคลและเกิดกรณีฉาวโฉ่ว่าพรรคมีพันธะที่จะต้องเสนอชื่อบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้ให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาขุนนาง ซึ่งต่อมารัฐสภาได้ออกกฎหมายมาควบคุมปิดช่องโหว่เกี่ยวกับการเงินของพรรคการเมือง มันคือหายนะที่หลายๆประเทศกลัวและหาทางแก้ไข แต่ฝ่ายประชาธิปไตยในประเทศไทยบอกว่าแค่ยืมเงินเรื่องเล็กยืมแล้วก็คืน มิน่าลุงตู่ถึงอยู่มาได้8 ปี ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ